สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ มีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ชื่นชอบต้นไหนจดชื่อ โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ สองหกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ห้า โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ เบอร์เดียวกันเลยนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้ ไม่มีไลน์ก็โทรสั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะ กดยกหูโทรศัพท์โทรสั่งซื้อบอนสีที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ ชื่ออยู่ตรงนี้ ทันที่ที่ลงคลิปอยู่ตรงนี้ค่ะ นะ พี่แจ้งชื่อแล้วก็วันที่ลงคลิปได้เลยว่าต้นนี้ยังอยู่ไหมนะคะ อ่า ไม่มีแอปธนาคารโอนเงินไม่สะดวกหนูบริ- มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ แต่ขออย่างเดียวถ้าเก็บปลายทางสั่งแล้วอยู่รอรับพัสดุให้น้องด้วย หนึ่งถึงสาม วันทำการได้รับ ลงคลิปวันที่ เจ็ดใช่ไหม วันที่เจ็ดนะคะ พฤหัสที่เจ็ดส่งไม้วันศุกร์ที่แปดนะคะ นะ ส่งวันถัดไป ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้ค่าส่งคิดเป็นแบบเหมาเหมาจ่ายให้นะคะ ก็คือ หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่ม พี่จะสั่งกันกี่ต้นก็ได้ น้องจะต้องเปิดกล่องกี่กล่องก็คิดค่าส่งแค่ หกสิบ นะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะ คือให้ราคาเดิมไปเลย นะจ๊ะ เหมาให้อยู่ที่ หกสิบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ไหวจะแจ้งนะคะ เมื่อไหร่ไม่ไหวจะแจ้งนะคะ <laughs> อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนบ้างแหละพี่ แต่ว่าก็คือณตอนนี้ยังพอได้อยู่นะคะ ถือว่ายังพอได้อยู่นะคะ ยังรับได้อยู่สำหรับค่าส่งเนาะ อ่ะ หนูเปิดที่ต้นนี้เลย อ๋อ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ กดติดตามช่องเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่ง เอ่อ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ต้นนี้เป็นเทพอมฤตค่ะ อ่า สองต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อ่า ต้นเนี้ย คู่เนี้ยน้องเป็นไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่แล้วเราเอามา มารีโนเวทให้ลูกค้านะคะ มาลงกระถาง up size ให้เรียบร้อย ทำฟอร์มกอให้เรียบร้อยเลย พี่จะได้สองต้นในกระถาง ขอแม่ทันหน่อย อ่า ย้ายลงแปดได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะย้าย วัดจะขอบกระถางหกค่ะ เนี่ย ความสูงของต้นเฉพาะต้นไม่รวมกระถางหกนะ แล้วก็ได้สองต้นคู่แบบนี้ สำหรับเทพอมฤต ไม้ขาว กระดูกเขียว กัดจนแบบเห็นทะลุ เนี่ย เห็น เขาเรียกว่าอะไรวะเธอ กัดจนใบบาง มันไง
ไม่ใช่ใบบางกัดจนใส
มัน กัดจนใส <laughs> กัดสี
พูดให้ถูกอืม ใบมันไม่บาง
กัดสีจนใสแต่ใบไม่บาง เออ ต้องพูดแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นป่ะ เห็นหลังมือไวๆเลยนะคะ แต่ว่าใบหนา ถึกทนทานแน่นอน ให้ร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบ แต่ได้สองต้นใหญ่ๆนะ เนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่ อาจจะมีหัวเหลือติดอยู่บ้างนะคะ ถ้าไม่ได้ย่อยไปซะหมดนะพี่ๆนะคะ สวยๆเลย เอาไปร้อยแปดสิบจ้ะ อ่ะ ต่อที่ต้นนี้นะคะ พัชรามณีนะคะพี่ๆดูใบดูใบก่อน ดูขนาดใบก่อน ต้นนี้ด่างลายวากิวนะคะ ด่างทุกใบเนี่ยพี่ดูใบนี้ก็ได้ ใบนู้นก็ด่างนะ อ่ะเนี่ยแล้วก็ใบใหม่ล่าสุดเปิดมาจึ้งมาก น้องอยู่กระถางหกนิ้วความสูงรวมกระถางค่ะนะคะ วัดเฉพาะรวมกระถางเลยละกัน ถ้าได้แนะนำให้ไปย้ายลงกระถางแปด หนูวันนี้หนูให้ราคาเบาๆนะคะสำหรับพัชรามณีปกติต้นนี้จะต้องขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันนี้ให้พี่ๆที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ นี่ก็ต้นนี้นะคะ สาววารินแผลง กับธิดาวารินไม่เหมือนกันนะ แยกกันนะ ต้นนี้เป็นสาววารินแผลงแต่แผลงมาอีกหน้าหนึ่ง มันจะไม่เหมือนกับธิดาวารินนะคะ และป้ายทุกใบ ป้ายทุก อืม ป้ายทุกใบเลย ไม่มีอันนี้แหละ อันนี้หลุดมาใบหนึ่ง แต่จริงๆนะส่วนใหญ่จะป้าย นะคะเฮ้ย อ๋อ อันนี้คือป้ายทั้งใบ จริงๆแล้วคือมันพื้นเขียว ป้ายขาว หรือป้ายชมพูเนี่ยแหละ เนี่ยเนี่ยสีจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้ แต่พอใบแก่มันก็จะออกขาวออกชมพูอย่างเงี้ย อันนี้คือป้ายทั้งใบนะ อย่างเงี้ย อันนี้คือติดป้ายเหมือนกัน เห็นปะ และที่สำคัญ อันนี้จับรีโนเวทแบบชนิดใหม่นะคะ แบบใหม่แบบสับจับรวมกอ กี่ต้น สี่ห้าต้นนะ อืม เป็นอย่างน้อยนะคะ สี่ห้าต้นเป็นอย่างน้อย สาววารินแผลงนะคะพี่ๆ เอาวัดจะขอบกระถางละกันไม่วัดต้น วัดแค่ขอบกระถาง นี่อะ ความสูงเฉพาะต้นนะคะ แต่คุ้มอะ ถ้าได้ไปนะคะ ถ้าได้ไปพี่คุ้มแน่ หนูให้ต้นละห้าสิบละกัน
พูดได้คำเดียวว่าคุ้มจริง
อ่ะ ขอร้อยเก้าสิบบาท สาววารินแผงขอร้อยเก้าสิบ ต้นเนี้ยแทบจะหาหน้าไม้ไม่ค่อยเจอแล้วนะพี่ๆ สาววารินแผงตัวเนี้ย หาหน้าไม้ไม่ค่อยเจอแล้วนะ แม้กระทั่งคนที่ผ่าได้คนแรกอ่ะ เขาไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ แล้วก็ปล่อยผ่านไป ตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของยังมีอยู่หรือเปล่าเลยนะคะ กรณีหนูให้พี่ๆร้อยเก้าสิบบาท สาววารินแผงค่ะ มาต่อที่ต้นนี้ค่ะ พยัคฆ์ไกรศรี พยัคฆ์ไกรศรีถ้าให้หนูพูดตรงๆ คือจะสวยตอนเต็มฟอร์มสุดๆเลยนะคะพี่ๆ เต็มฟอร์มสุดๆจะสวยมาก บาง บาง บางต้นจะกัดขาวอมชมพูแบบกัดทั้งใบจนไม่เหลือ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เหลือสีแดงๆตรงนี้ให้เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใบใหม่ก็ได้ เนี่ย มันจะออกอย่างนี้ หรือไม่บางทีก็อาจจะเป็นอมแดงอยู่นะคะ แต่ขอบใบเนี่ย ขอบใบ ใบจะใหญ่นะคะ เป็นบอนใบยาวแบบนี้ ขอบใบจะหยิกสวยมากนะคะ พยัคฆ์ไกรสีไม้จำนวนน้อยค่ะพี่ๆ ไม้จำนวนน้อย อันนี้อยู่กระถางแปดนิ้ว เดี๋ยวหนูวัดความสูงเฉพาะต้นให้นะคะ น้องอยู่กระถางแปด ให้พี่ๆไปที่ กระถางแปดนิ้วนะ มันเป็นต้นเดี่ยวไง ไม่ใช่ฟอร์มกอนะคะ <laughs> ต้นเดี่ยวแต่ใบดกนะ หนูให้ร้อยเก้าสิบบาท พยัคฆ์ไกรสี เก็บได้เก็บค่ะ เอามากองให้หนูอย่างนี้ หนูจะแยกร่างยังไง เอาทีละอัน อ่ะ อันนี้ออกมาก่อน อ่ะอันนี้ก่อนเลยอ่ะอ่ะมาที่ต้นนี้ค่ะ นาคาลุยไฟ พี่หนูเหลือไม่เยอะแล้วนะนาคาลุยไฟอ่ะถ้าใครยังไม่มีนะคะ ถ้าใครยังไม่มี เก็บได้เลย เก็บได้เลยนะคะ ไม้กระถางหกนิ้ว อ่ะให้ดู ให้ดูฟอร์มก่อน ใช่ไม่ผิดหวังจริงๆ มันแดงตัดดำอ่ะพี่ยังไงก็สวย หนูว่ารวมกระถางหกนะ เพราะว่าไม้เป็นทรงคอมแพคนะคะสำหรับนาคาลุยไฟนะ ให้ร้อยเจ็ดสิบเท่าเดิม แต่บอกเลยว่าเหลือไม่กี่กระถางแล้วที่สวนนะนะเอาไปร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ อ่าต้นนี้ถ้าใครต้นที่บ้านตายไปแล้วมาเอาใหม่ <laughs> ถ้าต้นที่บ้านตายไปแล้วมาเอาใหม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่เหมือนกัน เอามารีโนเวทให้ใหม่นะคะ ความสูงเฉพาะต้นนะคะ ว่าจะขอบกระถางให้ดูแบบนี้นะคะ ความสูงเฉพาะต้นเรืองพระนารายณ์ด้วยความที่พอมันเป็นไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่ มันจะเริ่มกัดสีมาให้เราเห็นเลย แล้วใบเขาหนามาก เหมาะกับทำฟอร์มกอมากๆเลย เรืองพระนารายณ์ให้ร้อยห้าสิบละกัน ให้ไปร้อยห้าสิบต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เอาไปหนึ่งห้าศูนย์พอจ้ะ อ่า ตัวนี้เป็นลูกไม้นะคะพี่ๆลูกไม้แดงกระดูกเขียวหนูเรียกแบบนี้ ใบเขาจะค่อนข้างหนา ไม่มีชื่อไม่มีชื่อ ใบหนามาก แล้วก็กัดแดงสวย ทรงใบสวย ทรงใบได้รูป อ่า ใบนี้ให้ดูใบนี้ดีกว่า ใบมันจะเป็นรูปหัวใจเลยเห็นปะนะคะ แล้วก็ใบสีแดงสดนะคะ ใบสีแดงสด แต่ถ้าใบใหม่เนี่ยมันจะออกไปชมพูบานเย็นนิดนึง แต่พอใบแก่มันจะเป็นแดงสดสวยเลยนะคะ แล้วก็ใบหนาจริงๆ ตัดกับกระดูกเขียวแบบนี้ เป็นลูกไม้นะ ไม่มีชื่อนะคะ ลูกไม้ผ่านะคะ ตั้งชื่อไม่ได้นะ ความสูงเฉพาะต้นวัดจะขอบกระถางหกให้ค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ไม้ทรงคอมแพคทรงสวยไม่ใหญ่โตระโหฐานนะคะ นั่นแหละ อยู่ประมาณนี้แหละนะคะ ให้เต็มที่ประมาณสักหกสิบเซนอะ ถ้าจะใหญ่จริงๆนะคะ แต่เราก็เลี้ยงไม่ถึงเนาะ ห้าสิบ อืม สี่สิบห้าสิบเซนเองนะคะ ตอนที่เลี้ยงนะคะพี่พี่ใช่ นี่มันใกล้จะออกดอกแล้วนะ <laughs> ลูกไม้แดงกระดูกเขียวหนูให้ร้อยห้าสิบค่ะ ที่พลาดไม่ได้ก็คือมยุระคนทันนะคะ มยุระคนทัน สไตล์เดียวกันกับกุมภกันอาสา ทรัพย์เศรษฐีประมาณนั้น แต่ว่าทรงใบไม่ได้เหมือนกันเลยนะคะพี่พี่ดูความอลังการของใบก่อน ใบใหญ่มาก ถ้าเต็มฟอร์มจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปลงให้นะคะ มันจะหนุนทรายขาวเกือบเต็มใบเลย แล้วก็เนี่ยแดงละเลือแบบเนี้ยตัดกับเม็ดแดงด้วยนะคะ อันนี้อยู่กระถางหกเหมือนกัน วัดเฉพาะต้นไม่รวมกระถางให้นะคะ ไซส์นี้ขึ้นแปดได้แล้วค่ะ แต่ใช้ดินเดิมได้เลยนะคะ ใช้ดินเดิมได้เลย เพราะว่าดินยังดีอยู่ แล้วก็เติมดินเข้าไป up size ขึ้นแปดได้เลย มายุราคนทันให้ที่ร้อยแปดสิบบาทจ้ะนี่เป็นบอนเก่าอีกหนึ่งตัวนะคะ พี่ไมยราบครองเมืองนะคะ อุ้ยใบมีตำหนินิดหน่อย ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ค่ะ เพราะว่านี่น้องแตกหน่อเก่งมาก อ่ะกี่ต้นเข้าไปสาม สามถึงสี่ต้นนะอ่ะดูแล้วกันเนี่ยเห็นปะประมาณเนี้ยประมาณสามถึงสี่ต้นนะคะเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นหน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่ แต่กอแบบเป็นกอสวยเลยอันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะสำหรับไมยราบครองเมืองนะคะใบตำหนิที่ใบมีนะคะแต่ว่าน้องไม่ทิ้งใบนะพี่ๆเห็นปะ มีนิดหน่อย นะคะขอคนรับได้นะอ๋อไมยราบครองเมืองกระถางหกหนูวัดเฉพาะต้นให้ละกัน นะคะวัดเฉพาะต้นให้ละกันความสูงอยู่ประมาณนี้ให้ไปร้อยเจ็ดสิบได้อย่างน้อยๆคือสามถึงสี่ต้นน่ะยังไงก็คุ้มนะคะไมยราบของเมืองจ้ะ อ่ะมาที่วันนี้บอนเก่าเยอะนะคะวันนี้บอนเก่าค่อนข้างเยอะมโหสถชาดกมโหสถชาดกอันนี้เดี๋ยวหนูบอกก่อน อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือหน้าเดิมของเขาเนี่ยหน้าเดิมๆจะกัดชมพู
แต่กระถางนี้พิเศษเขารวมมันเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันมีหน้าแผงมาด้วยพอแผงปุ๊บพอแผงปุ๊บมันจะกัดชมพูแล้วมีเหลือบเขียวแบบนี้เนี่ยเห็นปะ มันก็จะสวยสวยเชื่อหนูนะคะมมโหสถชาดกมโหนะต้องพูดอย่างนี้
ต้นใหญ่มันยิ่งสวยนะ
ใช่ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยใบใหญ่มากอลังการและดูโคนติ
ใบมันใหญ่มาก
กระถางแปดนะคะนับไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าพี่จะได้ต้นแม่ไปแล้วต้นหน่อกี่หน่อไม่รู้นะคะมโหสถชาดกนะกระถางแปดนิ้วหนูวัดเฉพาะความสูงของต้นให้ละกันเพราะมันเป็นฟอร์มกออยู่เนาะ วัดจะขอบกระถางแปดอยู่ประมาณนี้แต่น้องใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะขึ้นชื่อว่าบอนเก่าอลังการแน่นอนนะคะพี่ๆมโหสถชาดกฟอร์มกอหนูขอสองร้อยห้าสิบบาทให้พี่ๆที่สองห้าศูนย์พอจ้ะ อ่ะมาต่อที่ต้นนี้นะคะกระถางแปดเหมือนกันนะคะพี่ๆต้นนี้ชื่อว่านางพญานาคีเกตปทุมชื่อยาวมากนะคะ <laughs> ชื่อยาวมาก สวยถ้าเต็มฟอร์มสวยสุดๆสวยอลังการพื้นกัดสีชมพูแต่ลวดลายกระดูกจะไปเหมือนทางแบบคล้ายๆขนนกอะพี่ๆนะคะสวยจริงเดี๋ยวหนูขึ้นรูปเต็มฟอร์มให้นะคะที่ที่เจ้าของไม้เขาทำไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะพี่จะได้ต้นใหญ่ๆนะอย่างน้อยๆอ่ะหนูว่าสองนะถ้าหนูนับไม่ผิดแต่ถ้าผิดพี่ได้ไปสามถือเป็นกำไรนะคะแล้วก็หน่อน้อยเนี่ยได้แน่ๆอีกหนึ่งหน่อเนี่ยดูทรงใบเขาดิ นางพญานาคีเกตปทุมนะคะความสูงเฉพาะต้นวัดจะขอบกระถางแปดอยู่ประมาณนี้เป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยไม่ได้ใหญ่อลังการมากกอนี้หนูขอพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทไม้จำนวนน้อยบอกเลยนะคะไม้จำนวนน้อยมากๆนางพญานาคีเกตปทุมชื่อยาวมากแล้วชื่อก็ยาวด้วยนะคะให้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สิสุดฟอร์มจริงๆนั่นนะโอ้ใบมีตำหนินิดนึง นะคะ
มันจะทิ้งใบอยู่แล้ว
จะทิ้งใบแล้วแหละนะคะนะ อ่าต้นนี้มีนามว่าหน่อเนื้อเชื้อไข่อุ้ยเธอตรงนี้ก็ด้วยว่ะ น้ำมันหยดใส่ใบอะเนาะ อ่ะไม่เป็นไรหนูให้ราคาเบาๆเลย หนูให้ไปราคาเบาๆเลยละกัน วัดจากขอบกระถางหกค่ะพี่ๆ ต้นอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าใบเขายกเขาตั้ง เนี่ยดูแค่ใบใหม่ใบเดียวก็พอสวยจึ้งมาก ชื่อว่าหน่อเนื้อเชื้อไข่นะคะ บอนใบบอนใบหอกแอบมีสะโพกหน่อยๆ แต่ใบมีตำหนินะ อันนี้อาจจะทิ้งระหว่างขนส่ง ส่วนตัวเนี้ยน้ำหยดใส่ใบนิดนึงนะคะ หนูหนูไม่เด็ดนะ ไปอย่างนี้แหละนะคะ ขอคนรับได้ หน่อเนื้อเชื้อไข่ให้ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ขออนุญาตปิดท้ายที่อึ่งเม็ดชมพูพื้นขาวต้นนี้นะคะพี่ๆ ถ้าใครไม่ชอบเม็ดๆเนี่ยอาจจะต้องข้ามผ่านต้นนี้ไปให้ได้ <laughs> ต้นสุดท้ายท้ายสุดพอดีสำหรับคลิปนี้นะคะ ดูกัดชมพูแบบนี้แล้วก็หนุนทรายสีขาวเป็นพื้นแบบนี้นะคะ พี่ๆกัดลึกกัดจมกัดทะลุใบแบบนี้เลยนะคะ อึ่งเม็ดชมพูพื้นขาวกระถางห้านิ้ว แต่ว่าต้นโตล้นกระถางและความสูงรวมกระถางห้าค่ะ แล้วก็วัดจากขอบกระถางจะอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่ๆนะคะ อ่ะ อันนี้ต้องรอผ่าใหม่เลยนะ คิดว่านะน่าจะหมดแล้วแหละนะคะ อึ่งเม็ดชมพูพื้นขาวนะ ให้ไปร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนูให้พี่ๆไปร้อยห้าสิบ ชื่นชอบต้นไหนพี่จดชื่อนะคะ แล้วก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลย โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกัน ก็ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทไม่บวกเพิ่มนะคะ ณ ตอนนี้นะ แล้วก็ถ้าเก็บปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มเช่นเดียวกัน แต่ขออย่างเดียวอยู่รอรับพัสดุให้น้องด้วย ไม่พร้อมรับยังไม่ต้องส่งนะคะ ย้ำ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> น้องขอย้ำทีๆหน่อยละกันนะ พี่ๆนะอย่าว่ากันนะคะ ฝากติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ กดติดตามกดแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะคะ ลูกกระดิ่งนะคะ กดเอาไว้เลยนะคะ ลงคลิปปุ๊บขึ้นที่หน้าจอ พี่ๆเข้ามาชมได้ มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใคร ส่วนใครเปิดมาเจอแล้วนะคะ เจอไม้แล้วคลิปนี้ยังไม่ถูกใจเลย ไม่เป็นไร พี่แอดไลน์ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้ รอบหน้ามาเจอต้นที่ถูกใจจะจะจะได้หากันเจอเนาะ แล้วมันก็จะได้ไวขึ้นด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ